ดูอาหารเที่ยง อันนี้ก้อยขมค่ะ โอ้ย ต้มเนาะ
ต้ม
ต้มขมแล้วก็ส้มตำ
ปูปลาร้า
มาแล้ว แล้วข้าวเหนียวเอามาที่มุกดาหารค่ะ
ดูกระติบข้าว
ก็ไม่เป็นไร
โอ้ ดูจากสีสันน่ากินมากเลยนะฮะ
น่ากินอ่ะ
มะกอก
โอ้นะฮะนี่
ใส่มะกอกอันนี้คือมะกอกนะ
ใส่มะกอก
มะกอกสับหัวคนนะเนี่ย
อันนี้ประกอบสับหัวคนเลย
มะกอกสับหัวคน
หรือสับหัวผู้ใดเนาะ
ค่ะ สับหัวคนที่กำลัง
กับข้าวเหนียว
เป็นไอทวนทวนเลยนะยาย
ขอบคุณค่ะ โอ้ บริการ บริการเต็มที่ เด็กเสิร์ฟใหม่ เดี๋ยวคนให้มันเข้าที่ก่อนเด้อ คนให้เข้า
แล้วเราบอกว่า
ล่มย้อนหลังก็ได้ว่าบ่ได้ล่มว่า
คนให้มันเข้าที่ก่อนนะจ๊ะ
คนเหมือนกันนะ แต่คนไม่ทั่วค่ะ FC นี่เราต้องคนให้ทั่วนะคะ
คนไม่เต็มร้อยใช่ไหมครับ คนให้เต็มร้อย
น่ากินเนาะโห
อุ้ยน่ากินมากเลยนะ
ตอนมันเยอะจังเลยว่ะ
เป็นตะเปื่อยดีด้วยเนี่ยเป็นตะเปื่อยดีด้วยเนี่ย
แม่จ๋าแม่หอมคะ
แม่จ้าหนูทนไม่ไหว
นี่ นี่นะครับยายลองคนเรียบร้อยแล้ว
ตุ๊กแกตัวใหญ่
นี่นะครับ
คนละเดี๋ยวชิมก่อน
เฮ้ยนะ
เขาต้องให้ผู้ใหญ่ชิมก่อนนะ เด็กน้อยต้องชิมตา
นี่
เด็กน้อยกินทีหลัง
มหลัง
นะครับผู้ใหญ่ชิมก่อน จะได้รู้ว่าอร่อยหรือเปล่า ถ้าหากว่าเกิดอะไรขึ้นยายลองก็เป็นก่อน
อ้าวผักผักผัก
ใช่
ยายเป็นไงบ้าง
อร่อยไหม
หนูไม่รู้หนูเคยเจอยายที่ไหนเนี่ย
อ่าเคยเจอยายที่ไหน
นึกออกบ่ครับ
น่าจะเจอในข่าวหรือเปล่าครับผมคนในข่าวด้วยเนี่ย
อ่าฮะ FC ยายบ่เนี่ย
หนูไม่รู้ว่าเจอ
FC
คนในข่าวนะครับ
ใช่ยาย
เป็นคนในข่าวด้วยครับเนี่ย
FC
เจอ
FC ของคุณยายค่ะ
จำลองกกอก
อ๋อ
น่าจะลองกกอก
ตายแล้วโอ้ยาย ยายหนูรู้จำได้แล้ว หนูว่าแล้วว่า
เคยเห็นในข่าวนะครับผมนี่นะเจ้าของร้านก็พูดได้แล้ว
เจ้าของร้านก็เป็น FC บาทนี้ตายกูตายอุตส่าห์ปลอมตัวมา
อุตส่าห์ปลอมตัวมา
คนจำได้
ในร้าน
อุตส่าห์ปลอมตัวมา ยังจำยายได้ เอาจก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  จกค่ะ เดี๋ยววันนั้นมาหาถ่ายรูปได้ป่ะ
หาถ่ายรูปยาย
นี่
จัดเลยนะครับหิวแล้วจัดเลยนะครับผม
แต่ว่าตัวหิวมากินก่อนไหม
จัก
ผมหิวมากแต่ว่าเดี๋ยวถ่ายคลิปก่อนแล้วกัน
เอา
ละเว้นความหิวไว้
ก็ตั้งไว้ก็ได้คลิปน่ะ
ไม่ผมไม่ค่อยชอบตั้งกล้องทิ้งไว้ จะบรรยายไปก่อน
นี่
โอ้ขมอำลำ
ผมมา
เขาแฟตายบ่
ผมอำลำอยู่ว่าผมแปลตายไปขออนุญาตเดินผ่านกล้อง
แม่บ่หอม
เอากินเบิ้นี่แล้วไปเอาร้าน
ไปเรียกร้าน
ไปเรียกบอกเลย
ไปเรียกร้าน นี่เห็นเหมือนนะ
โอ้นะครับผม
ของข้าวน้อยข้าวแม่
แซ่บหลายเนาะ
แบบ
มึงอยากมึงตายมึงต้องใหญ่ๆนั่นนี่ไปยังมึงเป็นบ่ตาย
ใครจะลองส้มตำรสเอาเลย
มันมีกะทิไง
ถ้าอร่อยแล้วต้องโปรโมทร้านให้ด้วยนะ
ค่ะ
ว่า
โปรโมทแล้วนะ
ไก่ย่าง
ก็อยู่ถนนเส้น
ไก่ย่าง
โกสุมพิสัย
ไก่ย่างสมุนไพร
ขอนแก่นนะครับ
ชิมน้ำจิ้ม
นี่
หลักกิโลที่40นะครับ หลักกิโลที่40ไปถึงขอนแก่นนะครับผม
ไก่ย่างโพนพิสัยนะ
อยู่เส้นโกสุมพิสัยขอนแก่นนะครับ
ร้านแซ่บข้างทางนะคะ
ก็มี ลาบขมต้มแซ่บนะครับผม ผัดก๋วยเตี๋ยวมีหมดทุกอย่าง
กินดีกว่านะว่าต้องกินน้ำจิ้มครับ
มีนะครับ ไปล้าง
จอกเอา
เจ๊เขาหน่อยนะครับผม
อือหือ
ชิ้นเดียวก็ได้ค่ะแม่
ลาบก้อย
อันนี้ก็ได้
ต้มขมต้มแซ่บก็ว่ากันไปนี่ลาบก้อยมาแล้วนะครับผม
แล้วขามันไปอ่ะ
นะครับ นะครับแจ่มๆนะครับผม
ขอขาไปแล้วนะ
ขายไม่เดียว
หิวมากเลยครับตอนนี้ทุกท่าน
ส้มตำอร่อยนะคะ
ผมหิวมากนะแต่ผมก็สละ
อร่อยอร่อยใส่หมกกอกใส่
เพื่อที่จะถ่ายคลิปให้พี่น้อง
มันท่านได้กิน
หมกกอก
FC ได้เห็นกับข้าวนะครับ
บ่หัวบ่ละบ่อะไร
อันนี้น้ำจิ้มไก่ใช่ไหมแม่
ท่านได้
นะมากินด้วยกันเด้อ FC ทุกท่าน
แมน
นะครับผมยายรองบอกว่าแซ่บหลาย
โอ้
อันนี้รักยายรองมาก
ไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะเอาวางไว้
ว้าดินะจอนมาแม่
ครับผมลุยก่อนเลยครับ
มาเถอะมาเถอะโอ้
อืม
อันนี้น้ำจิ้มก้อย
เดี๋ยวถ่ายคลิปใกล้เสร็จแล้ว
อันนี้น้ำจิ้ม
เอาแก้ว
FC น่าจะหิวน่าดูนะครับกินด้วยกันเด้อ
อันนี้น้ำจิ้มไก่บอก
FC ทุกท่าน ที่มาชมนะครับ มากินด้วยกันนะครับผมแซ่บๆดีๆนะครับ
อันนี้น้ำจิ้มอะไร จิ้มไอ้เนี่ย
เออน้ำจิ้มไก่
ยายเนี่ยยาย
อ่ะกินไหมจะกินไหม
กินนะ ป้ากินนะ
มาแล้ว
เดี๋ยวกินมึงก่อน
สี่อย่างนะครับผม
มาแล้วจ้า
ก้อย
<laughs> มาแล้วจ้า
นะครับผม แดงๆเข้าปาก
เราอยู่ในเมืองไกลนะ
นะครับผมแดงๆเข้าปากกันเด้อยายรอง นี่ครับ นี่เลย
นี่กินก็ผักกาดยิ่ง
แม่นบอก
โอเคครับทุกท่าน
ก้อย
ผมก็หิวข้าวแล้ว
มีลาบนะมีลาบมีไก่ย่างนะไก่ย่างสมุนไพรนะคะ
มากินข้าวกันนะครับผมบ๊ายบายครับแล้วเจอกันคลิปหน้าที่ขอนแก่นครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดี
แล้วก็ตำหุ่งนะต้มแซ่บ
กับที่เขาที่ของไง
ยังบ่พอยังบ่สะใจ
ยังบ่
นี่
ยังบ่
ผมจะถ่ายคลิปหน้าปกทุกท่านหันมาที่กล้องหน่อยครับ
น้ำจิ้มขม
แม่หอมพ่อหอมยายรอง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปปก โอ้โหยายรองกำลังอ้าปากพอดีเลยอร่อยเลย
แม่บ่หอยยับไปอีกวะให้
หัวใจ ฮะ
บ่าวนะ
เด้จอนก็เสีย ใช่เดี๋ยวนะ
นั่งตรงนี้แล้วกัน
มา ต้ม ตักไปให้บ่าวหอมจะต้มนะ
ถึงอยู่ยายถึงอยู่
เออมันมาช่วงสดเขาบ่มี
มา
บวง
ผมไม่สดอันนี้ สดแล้วมันเหี่ย <laughs> มันบ่แม่นบ่วงสด
บวงหน่อยก็บวงหน่อยก็เฮียอยู่แล้วเพิ่น <laughs> เฮียปากเฮียคอ
มันบ่วงน้อยแล้วเหี่ย
ขอทัพพีเขาเลยปะ
อืมผมได้สักทีอยู่ ก็คือบ่มีบักพริกดิบนะวะ
เอาบอกขอค่ะ
เอามาพริกดิบ
นี่ผิดดิบอยู่ แต่ย่างสองยาย
เจ้าบอกกินเนื้อบ่
ไม่กินค่ะ
วะ เกิดบ่ทันเนาะ
อย่าไปเอิ้นเนื้อเอิ้นซีน ข้อยบ่ได้กินเนื้อข้อยกินซีน <laughs> โอ้มักมึง เขาจะให้เอิ้นผักหยัง
สะระแหน่สะระเสือก
บ่
<laughs> สะระแหน่สะระเสือก
จระเสียง
มันเอิ้นผักเสริมผักเสริมเนาะ เอิ้นบ่เป็น ผักเสริม นะครับผม
นี่สุกเล็กยายชอบอ่ะสุกเล็กแต่ เพิ่งมากินวันนี้นะคะ รักษาตับไตไส้พุงนานแล้วค่ะ ส้มตำไก่ย่าง ประมาณนี้ค่ะขอจบคลิปแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์
ตำยังไม่ได้ชิม
กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งให้คุณยายด้วยค่ะขอบคุณค่ะ